ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเอาอาหารนะคะ ไปบริจาคให้กับบ้านสุนัขเจ๊จิ๋มนั่นเองนะคะ ก็ไปกันเลยวู้ฮู้
ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล
ทางเข้ามันก็จะแบบว่ากระติกกระตังนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราเจออุปสรรคก็คือเขาทำทางแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหม
เธอคือภาพฝันใน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่ป้าจิ๋มมีหมาน่ารักเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปดูกัน
ดวงดาวส่องแสงวับวาวพบเจอ
มาชื่นเอาหมาเต็มไปหมดเลยน่ารัก
ในจักรวาล
วันนี้ปลาหนึ่ง
อันนี้เป็นพี่ที่ดูแลนะคะ
ปลาหนึ่งข้างนอกครับ
พี่ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
งดงามไปหมด
อันนี้ชื่ออะไรครับ กันแก้วครับ
ไอ้อ้วน
กันแก้ว
ไอ้อ้วน
กันแก้วน่ารักอ่ะ กันแก้วครับตัวนี้แพนด้า กันแก้วไข่ห้อย
อันนี้น่ารักจัง
ฤดูกาล
ว้า
เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา
ปลอดภัยไหมคราวหน้ามาแอบหนีคุณแม่มาแล้วก็ไปในบ้านกันเนาะ
ได้ค่ะ
สวัสดีนะคะ แฟนเพจทุกท่านที่นี่เรามีเอ่อเฟสของป้าจิ๋มชลบุรีเรามีหมาที่เราดูแลอยู่เป็นพันชีวิตในบ้านเกือบห้าร้อยตัวแล้วข้างนอกเกือบห้าร้อยตัวนะคะทุกๆชีวิตคือมีความสุขค่ะแอลลี่มาเห็นแล้วทุกๆชีวิตไม่โดนกักขังทุกๆชีวิตมีอิสระกินอิ่มแล้วพร้อมที่จะรักทุกคนที่เข้ามาหาพวกเขาถ้าหนูว่างหรือใครว่างแวะมามาดูความจริงตรงนี้ด้วยตัวเองนะคะและขอให้ทุกๆคนมีความสุขความเจริญพบแต่สิ่งดีงามในชีวิตนะคะ Happy Birthday ครั้งนะคะแอลลี่และขอบคุณแฟนเพจทุกคนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ จบวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงทุกวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยการบริจาคให้เจ๊จิ๋มกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย